ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณกำลังนำเสนอ เป็นการขยายบทว่าญาณกรณีในธรรมจักรวัตนสูตร แล้วก็เข้าไปสู่คำว่าญาณ ตามที่ท่านขยายไว้ใน ปฏิสัมภิทามรรคขุตตกนิกาย ตรงนี้ที่จริงค่อนข้างพิสดารนะฮะ แต่เนื้อหาสาระบางทีเนี่ยมันก็ใกล้เคียงกัน พอท่านอธิบายขยายออกไป เนื่องจากมันเป็นปัญญาด้วยกัน ก็ต่างแต่กรอบความเข้มข้นความลึกความกว้างนะฮะของเนื้อหาสาระตรงนั้น ในข้อต่อไปคือข้อยี่สิบที่ท่านบอกว่า ญาณัตถญาณ แปลว่าปัญญาที่รู้ยิ่งในตัวความรู้ คืออะไรก็ตามคือเรารู้ได้ลึกซึ้งในเรื่องเหล่านั้น แต่ข้อที่ไม่ควรลืมคือคำว่ารู้ในความหมายของพระพุทธศาสนาเนี่ย ตัวไม่รู้นี่ต้องลด เมื่อตัวไม่รู้ลดนี่กิเลสต้องลดตาม โลภโกรธหลงนี่ต้องลดตามลดมากน้อยไม่รู้ ก็แสดงว่าถ้าเรารู้ลึกมากเท่าไหร่เนี่ย ไอ้ตัวไม่รู้มันก็ลดลงไปลึกมากเท่านั้นแล้วโลภะโทสะโมหะมันจะ ลดตามลงไป คราวนี้เอาลองลองดูตัวอย่างง่ายๆนะครับ ว่าเราไม่เคยพบ คุณปู่คุณย่าเราเลย ก็ได้แต่คุณพ่อเล่าให้ฟัง มันก็เป็นบุคคลในฝันในจินตนาการ เราก็อยากพบอยากเห็น คุณปู่คุณย่าเรา แล้วก็ต่อมาวันหนึ่งเนี่ยเราเดินไปพบ ตาแก่ยายแก่สองคน เราก็ไม่รู้ว่าท่านเป็นใคร เราจะรู้สึกเฉยๆ แล้วบางครั้งบางคราวเราอาจจะไปทำอะไรไม่เหมาะไม่ควรตรงหน้าท่าน ท่านก็อาจจะตักเตือนด้วยความหวังดีเราอาจจะโกรธก็ได้ เราเห็นได้ชัดเจนว่าทั้งหมดเนี่ยเพราะเราไม่รู้ แต่พอพอดีพ่อมาถึง ก็บอกบอกเราให้รู้ไปไหว้ ตายายสองคนแล้วก็บอกเราให้รู้ ความรู้สึกเราเนี่ยจะดีใจ และจะเกิดซาบซึ้งจะเกิดประทับใจ เรียกดีใจเข้าไปกราบเข้าไปไหว้ บางครั้ง อาจจะ แสดงความเสียใจจนร้องไห้ออกมาก็ได้หรือดีใจจนร้องไห้ก็ได้ ความเปลี่ยนแปลงตรงนั้นมันเกิดจากเรารู้ว่าท่านคือปู่ ที่เป็นบุคคลในฝันเราในจินตนาการของเรามานานแล้ว เรื่องอย่างอื่นก็มีลักษณะเช่นเดียวกันธรรมะอะไรก็เหมือนกัน ถือว่าเกิดความรู้แล้วมันจะหยั่งลึกลงไปได้ขนาดไหน ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราคิดได้ขนาดไหน แต่ตรงนี้ที่จริงมันเป็นผลมาจากการปฏิบัติด้วยนะครับ จะต้องผ่านการปฏิบัติแต่ว่าสูตรที่ต้องกำหนดไว้ทุกจุดคือ ตัวความไม่รู้ต้องลดแล้วกิเลสต้องลดตาม ก็ต่อไปเรียกว่าติรณัฐญาณ ปัญญาเครื่องกำหนดรู้ในการยกเอานั้นสิ่งเหล่านั้นขึ้นมาพิจารณา ให้เห็นโดยความเป็นคุณเป็นโทษโดยสภาวธรรมคล้ายๆกับพวกนี้พวกสังขารทั้งหลายเนี่ย คือเราทำอะไรมันไม่ได้อะสังขารทั้งหลายที่มันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ยเราไปเปลี่ยนแปลงอะไรมันไม่ได้ แต่ว่าทำยังไงจะเอามาพิจารณาจนเกิดความรู้เห็นถึงความจริงของสิ่งเหล่านั้น แล้วก็เราก็บรรเทาความกำหนัดความยึดติด หรือความรู้สึกว่าเป็นของเรารู้สึกเป็นเรารู้สึกเป็นตัวตนของเราในสิ่งเหล่านั้นออกไปได้ หรือพิจารณาเห็นคุณเห็นโทษแล้วเราก็นำไปใช้ในเรื่องอื่นๆนะฮะ อย่างยกตัวอย่างในปัญหาสังคมปัญหาเศรษฐกิจปัญหาการเมืองอะไรที่เราก็มาพูดกันในปัจจุบันพูดได้มากมันก็มากกันนะ ถ้าพูดไม่ให้มากที่จริงมันไม่มากหรอก สมมติว่าเราคนไทยเนี่ยนะ จะทำหน้าที่ของตนเองโดยความ มีน้ำใจต่อคนอื่น ต่อคนภายในครอบครัวเรื่อยไปจนถึงชาติบ้านเมืองเขาเรียกเสียสละเนี่ย และโดยพื้นฐานเราเองเรารักสงบ ทีนี้เมื่อมีภัยมีอันตรายมีภารกิจที่จะต้องทำจะต้องรับผิดชอบเนี่ย ไม่หวั่นไหว มีความกล้าหาญมีความเด็ดเดี่ยวมีความเชื่อมั่น แล้วในคณะบุคคลทั้งหลายเนี่ย เราก็อยู่ร่วมกันด้วยความสามัคคีตั้งแต่ภายในครอบครัวเนี่ย แก้ปัญหาได้เยอะนะ คือเอาตามเพลงชาติที่เราที่เราสวดกันที่เราท่องกันเนี่ยที่เราฟังทุกเช้าเนี่ยอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลด้วยไทยล้วนหมายรักสามัคคีไทยนั้นรักสงบถึงจะรบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลีเนี่ยขนาดเป็นชาติพลีนะ ตะเหลิงประเทศไทยทวีมีใจชโย แล้วก็รู้จักประสานประโยชน์ เห็นว่าพิจารณาปัญหาต่างๆในบ้านเมืองเราเนี่ย บางทีมันขัดแย้งกันแล้วถ้าเราลองสังเกตว่ากี่ปีก็คือคือเท่านั้นน่ะนะ จะเหตุการณ์สมมติว่ามีการ เล่นแรงๆเนี่ยเช่นว่าปาระเบิดหรือยิงกราดหรือว่าฆ่าคนตายหรืออะไรก็ตาม พอตำรวจมาศึกษามาสืบสวนมาสอบสวนแล้วเนี่ย มันจะมีอยู่ สามสี่ ประเด็น ซ้ำซาก ปัญหาเรื่องขัดผลประโยชน์กัน ขัดแย้งกันทางการเมือง ปัญหาชู้สาว ปัญหาการหักหลังกัน จ้างวานให้ฆ่าเนี่ย เห็นไหมมันจะอยู่ในแวดวงตัวนี้ แล้วก็เรียกว่าทุกคราวจะต้องมีการตั้ง สมมติฐานขึ้นมาในลักษณะต่างนั้น แล้วก็ผ่านการพิสูจน์ทดสอบแล้วก็ส่วนมากก็อยู่ในแวดวงตรงนี้ มนุษย์ก็ขัดแย้งกันเรื่อง คนกับคนน่ะ เรื่องคนกับทรัพย์ เรื่องเพศ ผู้หญิงขัดแย้งกับผู้หญิงผู้ชายขัดแย้งกับผู้ชายผู้หญิงขัดแย้งกับผู้ชายอะไรต่างๆเนี่ย วุ่นๆอย่างเงี้ย มันก็นำมาพิจารณาว่าเออ เราก็แก้ไขช่วยกันลดละหรือแม้แต่ปัญหาความยากไร้ที่เราพูดถึงโง่จนเจ็บไปในสังคม ตามปกติเราก็กลัวมากเกินไป ไม่กล้าพูดว่าคนของเราก็มีปัญหาอย่าคิดว่าคนของเราเป็นเทวดาเลย คนของเราก็มีปัญหาเอง หลักการสำคัญของมนุษย์ก็คือการช่วยมนุษย์เนี่ยช่วยเขาพึ่งตัวเองได้ ไม่ใช่ช่วยเขาเป็นลูกตุ้มถ่วงสังคม ถ้าคนของเรายังตกเป็นทาสสิ่งเสพติดคนของเรายังเล่นการพนันคนของเรายังไม่ค่อยขยันคนของเรายังไม่ฉลาด คนของเรายังไม่สามารถเนี่ยทำยังไงมันก็แก้ไม่ได้ ศาสนาพุทธเนี่ยเป็นศาสนาของการช่วยตัวเอง เราลองดูสังสังเกตพระธรรมคุณเนี่ย พระธรรมคุณสองบทหลักเนี่ย คือเอหิปัสสิโกต้องมาศึกษาพิสูจน์ตรวจสอบ ค้นคว้าพินิจพิจารณาแล้วคุณต้องนำไปปฏิบัติคือโอปนีโก ผลที่รับประกันไว้นี่จะเกิด มันไม่ใช่เรื่องของการดลบันดาล อันนี้คือนำมาพิจารณา วิเคราะห์ตรวจสอบดูตัวเองให้ออกบอกตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็น แต่ว่าที่จุดที่เป็นอันตรายก็คือเราชอบตรวจสอบคนอื่นเราไม่ค่อยตรวจสอบตัวเอง เคยสังเกต เวลาไปอบรมบรรยายอบรมเนี่ยนะ แล้วก็เปิดโอกาสให้ถามปัญหา ถ้าเป็นตำรวจถ้าเป็นครู ถ้าเป็นพระด้วยนะ ถามปัญหาออกนอกหมด เรื่องของคนอื่น แล้ววิพากษ์วิจารณ์คนอื่นโดยเฉพาะครูเนี่ยชอบวิจารณ์พระกับตำรวจ ตำรวจก็ออกไปทางทางคนอื่นนะ แล้วก็โดยเฉพาะถ้าเกี่ยวกับพระแล้วมหาเถรสมาคมเนี่ยโดนทุกทีนะองค์กรข้างนอกเนี่ยคือรัฐบาลโดนทุกที นั่นก็แสดงว่าเรามองตรวจสอบตรวจสอบคนอื่นคือชอบวิเคราะห์ชอบตรวจสอบคนอื่น แต่ว่าตีรณปัญญาเนี่ยมันดูจากข้างใน ดูเราก่อนหรือว่าแม้จะดูข้างนอกนะ แต่ต้องมองกลับเข้าหาตัวเอง แม้แต่ระดับที่สูงสูงขึ้นไปลองสังเกตว่าเช่น สอนให้พระพิจารณาศพที่เราเรียกว่าบังสุกุลนะ คาถาที่พิจารณาเนี่ย มันมองจากตรงนั้นมองจากศพ เสร็จแล้วก็ มาสอนตัวเอง อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปดวยะธัมมิโนเป็นการเกิดขึ้นเป็นธรรมดาอุปจิตตวานิรุชันติเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เราทำยังไงอ่ะ ภวเตสังวูปสโมสุโขเธอเธอทำจิตให้สงบในสัตว์ในสังขารทั้งหลายเลย มันเป็นยังไงก็คือเป็นอย่างนั้นน่ะ แก่ก็แก่เจ็บก็เจ็บตายก็ตาย ไม่ต้องไปดิ้นไม่ต้องไปเดือดร้อนมันไปแก้ไขอะไรไม่ได้หรอก คนเกิดมานานจะไม่ให้แก่ได้ไง อันนี้ก็คือสิ่งยังยังเด็กๆคนรุ่นหนุ่มเวลาเนี้ยนะฮะ ตั้งแง่ตั้งมุมรังเกียจคนแก่ยิ่งวงการเมืองและจะเรียกร้องคนหนุ่ม ถามว่าบ้านเมืองนี้นำพามาด้วยคนหนุ่มหรือคนแก่ คนแก่ทั้งนั้นเลยนะ ที่เขานำพาชาติบ้านเมืองกันมาเนี่ย เด็กมันต้องอาศัยผู้ใหญ่ ยังต้องอาศัยผู้ใหญ่ยังต้องอาศัยประสบการณ์อะไรต่างๆเป็นอันมากนะครับ คือคนเนี่ยมันมันต้องเข้าไปโน่นแหละ แต่ว่ากันตามความเป็นจริงเราจะพบว่า คนที่เป็นผู้นำขนาดตั้งสถาปนาศาสนาโดยอายุแค่สามสิบหกปีเนี่ยมันมีเฉพาะพระพุทธเจ้า มีเฉพาะพระพุทธเจ้าพระเยซูเนี่ยมีไม่กี่ท่านหรอก จะอายุน้อยๆแล้วไปสร้างอะไรขึ้นมาได้เนี่ย คนเรา มีความเหมาะสมในจุดของเขาเอง แต่วันนั้นก็คือบทเรียนนะว่าชีวิตมันเป็นอย่างเงี้ย แล้วเราไม่ต้องไปตั้งแง่ตั้งมุมกับคนแก่เพราะวันหลังเราก็ต้องแก่ด้วย มันมีคุณค่าอย่างที่สมเด็จพระนางเจ้ารับสั่งถึงคลังสมองเนี่ย คือมาพูดมานานแล้วแต่เราก็อย่างว่า คือเรามองเห็นว่าคนที่เป็นครูบาอาจารย์คนที่เป็นผู้แพทย์ผู้ชำนาญการทั้งหลายเนี่ย ไปเกษียณท่านในทำไม คือคนบางคนมันสร้างชดเชยไม่ได้ อย่างนี้อย่างยกว่าคนอย่างคุณชายคึกฤทธิ์เนี่ยหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเนี่ยเอาคนมาชดเชยได้ป่ะ ตายก็ตายอ่ะนะ มันหาคนมาชดเชยไม่ได้ และมีนักวิชาการเป็นนันมากมีแพทย์เป็นนันมากเนี่ย เป็นมือทองที่มีอยู่คนเดียวในประเทศเนี่ย เออรีบพระเกษียณทำอะไร แต่ไว้ใช้ประโยชน์แม้แต่พระเราเองก็มีลักษณะอย่างนั้น พระยิ่งน้อยตัวมากยิ่งขึ้น สมมติว่าพระจะคิดระบบเกษียณแบบชาวบ้านด้วยนะฮะ องค์กรนี้พังเลย จะอยู่ไม่ได้แล้วเพราะไม่มีตัวมาชดเชยมาทดแทนในจุดที่มันว่าง โตไม่ทันนะ คนมันจะโตไม่ทัน เพราะฉะนั้นศาสนาทุกศาสนาให้ลองสังเกตว่า แล้วอยู่คนแก่อยู่กันคนเฒ่าคนแก่เลย พระมหากัสสปะนี่ตอนเป็นประธานสังคายนาในอายุร้อยยี่สิบแล้วนะ ไม่ใช่ธรรมดา พระอานนท์นี่ก็อยู่ถึงร้อยยี่สิบ คือปัญหาสำคัญว่า ท่านทำงานได้หรือเปล่า เป็นเรื่องของของการใช้ตัวญาณตัวพิจารณาแล้วเราก็คิดได้เรื่อยๆนะฮะ เรียกอย่างหนึ่งในสำนวนหนังสือที่เราคุ้นคำนี้เราคุ้นเนี่ยเราคุ้นคำว่าติรณปริญญา เป็นความรอบรู้ที่เกิดขึ้นโดยการชั่งการไตร่ตรองการวิเคราะห์ตรวจสอบการพินิจพิจารณาก็เรื่องหาอย่างเดียวกัน ประการต่อไปนั้นปริจจาคัตถญาณนะเป็นคำใน วิสุทธิ เอ่อ ปฏิสัมภิทามรรคนะเราไม่เคยเจอหรอกคำคำเหล่านี้จะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ คือเป็นปัญญาในการละในความสละ ละกิเลสก็ได้นะละกิเลสก็ได้ที่จริงสละอะไรก็ได้นะสละสิ่งของเกื้อกูลกับคนอื่นก็ได้คือหมายความว่าจริงๆเนี่ย ให้ยอให้ลองให้ลองสังเกตว่าการสละนี้ที่จริงมันมันต่อเนื่องกัน จิตนาเจตนาจะเสียสละต้องเกิดขึ้นภายในจิตก่อนเรียกจาคะเจตนามันเกิดต้องเกิดขึ้นมาก่อน แล้วจึงมีการสละวัตถุสละผลประโยชน์สละความสุขส่วนตัวเพื่อประโยชน์แก่ส่วนรวมมันติดจะติดตามมาทีหลัง เพราะอะไรเพราะปัญญามันเกิดพิจารณาเห็นคุณของการสละเห็นคุณของการละเห็นโทษของการไม่สละไม่ละ และในที่สุดก็มีการละ มีการสละ ไปตามสมควรแก่กรณีนะฮะแก่แล้วแต่กรณีอะไร แต่อย่าลืมว่าเป็นความต่อเนื่องกัน ไม่ใช่ว่าสละเฉพาะวัตถุภายนอกเพราะถ้าเจตนาจะเสียสละไม่มีภายในใจเนี่ยมันสละไม่ได้หรอก เจตนาจะต้องเกิดขึ้นภายในใจแล้วสละ การสละจึงจะเกิดขึ้นได้ ประการต่อไปนั้นเขาเรียกว่า เอกรสัทธญาณปัญญาเครื่องเจริญในความว่ามีกิจเป็นอันเดียวกัน หมายกิจก็คือความรู้แจ้งนะฮะคือความรู้แจ้งขจัดโมหะคือขจัดอวิชชา แล้วก็เป็นการพิสูจน์ พิสูจน์ทดสอบว่ามันเป็นปัญญาจริงหรือเปล่าหรือเป็นเป็นเป็นญาณจริงหรือเปล่า ดูว่าเกิดแล้วกิเลสมันลดไหมถ้ากิเลสไม่ลดก็แสดงว่าไม่ใช่ เพราะกลัวแม้แต่ตัวปริญญาที่เรารับปริญญากันเยอะเนี่ย เรื่องนี้พระเราก็เรียนเป็นปริญญากัน แล้วเราก็ตื่นเต้นกับปริญญาคล้ายๆกับจะบรรลุมรรคผลอะไรไป แต่จริงบางทีเราเรียนไปเรียนมากิเลสมันเพิ่มขึ้นนะ อัตตามันเคืองขึ้นมานะมันโตขึ้นทิฏฐิมันแก่กล้าขึ้น ก็แทนที่จะบ่ายหน้าไปสู่นิพพานมันบ่ายหน้าไปสู่นรกได้ เพราะอะไรเพราะถ้าอย่างนั้นแล้วมันเป็นการศึกษาแนวที่ท่านเรียกว่าอารักขทูปมะปริยัติ คือเหมือนกับอสรพิษที่มันต่อสู้กัน ต่อมาเอาชนะมาหักล้างกัน เพราะงั้น ในการศึกษาในการพิจารณาอะไรก็ตามคือเราเห็นว่า สิ่งที่ตรงกันข้ามกับญาณหรือปัญญาได้แก่พวกกิเลสมีชื่อยังไงก็ตามนะฮะก็ตามจะเริ่มที่ไหนก็ได้จริงแต่ว่าตามปกติแล้วมันจะ ทำหน้าที่ขจัดตัวอวิชชา หรือตัวอัญญาณตัวความไม่รู้เนี่ย ประการต่อไปนั้นปัญญาเครื่องทำให้แจ้งในความว่าถูกต้อง หมายความว่าเราสัมผัสพิสูจน์ทดสอบ ด้วยประสาททั้งห้าทั้งหกเนี่ยนะฮะ แล้วก็ได้ข้อยุติไว้เนี่ยถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง คล้ายๆกับอะไรอ่ะแม้แต่เรื่องนี้ก็ ถือว่าเป็นญาณระดับหนึ่งนะฮะญาณอ่อนๆเช่นสมมติเราพิสูจน์อาหารอย่างนี้พิสูจน์อาหารแล้วก็สัมผัสรสชาติของอาหาร ว่าถูกต้องไหมรสน้ำพริกรสเนี่ยของคนนั้นใช่ไหมอะไรต่ออะไรเนี่ยอย่างเมื่อก่อนไปดูอะไรของของญี่ปุ่น ก็พิสูจน์ขนม แกรู้หมดเลยว่าทำมาจากร้านไหนเนี่ยมันยอดมากเลย ก็แสดงว่าเป็นนักชิมชั้นยอดแล้วก็กินมาเยอะเลย สามารถแยกแยะได้เนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะ นั่นก็ถือว่าเป็นความรู้ระดับหนึ่ง แต่ว่าไอ้รู้แนวนี้มันก็เสียอย่างหนึ่งบางทีก็อยากกินต่อ แต่ว่าของท่านเนี่ยท่านมองไปที่ว่าการลดการมีเหตุผล ในการวิเคราะห์ตัดสินสิ่งต่างๆไม่เลื่อนไหลไปตามกระแสของ กิเลสมากเกินไป ก็ต่อไปก็คืออัตถปฏิสัมภิทายาน ปัญญาความแตกฉานในอัตถะคือเนื้อหา อัตถะก็คือเนื้อหาของสิ่งเหล่านั้น เช่นสมมติว่า เราพูดถึงคำว่าไฟในเนื้อหาของไฟคืออะไร เนื้อหาของไฟก็คือร้อนกับมีแสงสว่าง เรียกชื่อยังไงเรียกเรียกได้เยอะในภาษาบาลีเองยังเยอะเลยภาษาไทยเราก็เรียกเยอะ ภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสมีเรียกเยอะแต่แตกต่างกันออกไป แต่เนื้อหานี่เขาจะไม่เปลี่ยนแปลง ข้อที่น่าสังเกตคือการศึกษาของเราในปัจจุบันเนี่ยเราจะยึดติดในรูปแบบ ไม่ค่อยมองในประเด็นของเนื้อหา เพราะเนื้อหาจริงๆเนี่ย วันก่อนก็มีโครงการอะไรเขาเรียกว่าตำรวจของแผ่นดิน ก็นิมนต์ให้ไปเป็นวิทยากร ก็เรียกว่าพุทธธรรมนำชีวิตอะไรเนี่ยนะหัวข้อเนี่ย ก็พยายามวิเคราะห์ให้คนเหล่านั้นเขาเข้าใจนะฮะ โดยโดยเนื้อหาสาระของความเป็นตำรวจเนี่ย ก็คือเป็นวิถีชีวิตที่บริการสังคมเหนือตน คือสังคมต้องมาก่อน แล้วเราก็พร้อมที่จะ บริการเขา โดยการโอบอุ้มคุ้มครองปกป้องรักษาอภิบาล ขจัดปัญหาต่างๆให้ กรอบใหญ่จริงๆของราชการตลอดถึงประเทศและแม้แต่ศาสนานะฮะ ก็เห็นว่ากรอบเดียวนะที่จริงมันกรอบเดียวกัน เราสวดงานของพระพุทธเจ้าว่าชี้ทางบรรเทาทุกข์ชี้สุขเกษมสารชี้ทางพระนฤพานอันพ้นโศกประโยคภัยเพราะภารกิจเนี่ยคือชี้ทางบรรเทาทุกข์กับชี้สุขเกษมสารให้ ชี้อะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศลอะไรควรจะทำยังไง เพราะภารกิจของรัฐะเนี่ยของรัฐเนี่ยไม่รัฐไหนก็ช่าง ที่จริงคำขวัญของมหาไทยเนี่ยคำขวัญว่าบำบัดทุกข์บำรุงสุขเนี่ยมันครอบหมดแล้ว พิทักษ์สันติราษฎร์สละชีพเพื่อชาติและอะไรต่างๆคำขวัญต่างๆที่มีอยู่เนี่ย มันก็คือบำบัดทุกข์บำรุงสุขนั่นเอง ความทุกข์มันมีสองอย่างคือทุกข์ที่ยังไม่เกิดกับทุกข์ที่เกิดแล้วสุขก็มีสองอย่างคือสุขที่เกิดแล้วก็สุขที่ยังไม่เกิด คือทำยังไงล่ะ เพราะทุกข์ที่ยังไม่เกิดก็ป้องกันทุกข์ที่เกิดแล้วก็ขจัดความสุขที่ยังไม่เกิดก็สร้างขึ้นสุขที่เกิดแล้วก็รักษาไว้ มันก็เท่านั้น เป็นเนื้อหาสาระเนี่ย แม้แต่ว่าประเทศเองเราพูดถึงประเทศการบริหารประเทศบริหารรัฐแปลว่านำไปรอบๆเรามองในแนวของการบริหาร แล้วก็ไม่ได้มองในแนวของเนื้อหาว่าการบริหารเนี่ย มันก็คือป้องกันบำบัดบำรุงรักษาเท่านั้นแหละ ภารกิจตรงนี้มันจังจุดเล็กๆบริหารร่างกายก็คือป้องกันบำบัดบำรุงรักษาบริหารองค์กรก็คือป้องกันบำบัดบำรุงรักษาบริหารประเทศบริหารโลกองค์การสหประชาชาติเนี่ยภารกิจเมื่อเราเกาะกลุ่มดูเนี่ยจะเห็นว่ามีการป้องกันมีการบำบัดมีการบำรุงมีการรักษา พอจับประเด็นเนื้อหาได้มันก็ไม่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 ต้องไปยึดติดในรูปแบบอะไร นั่นก็การเข้าใจในอรรถะ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยมันลักษณะของเป็นปัจเจกนิยม ลองสังเกตว่านักวิชาการทั้งหลายเนี่ยยิ่งปราดเปรื่องเท่าไหร่เนี่ยแกเอาแกเป็นศูนย์เลยศูนย์ของจักรวาลเลย ผมว่าอย่างนั้นผมคิดอย่างนั้นผมเห็นว่าอย่างนั้นผมเข้าใจว่าอย่างนั้นผมถือว่าอย่างนั้นผมสันนิษฐานไว้ไอ้ผมนี่มันใหญ่มากเลย เป็นตัวกำหนดชี้เป็นชี้ตายหมดเลย แต่แกไม่เข้าใจนะว่าคำพูดอย่างนั้นไม่มีน้ำหนัก คุณเป็นใครอ่ะ มาชี้ผิดชี้ถูกมันมีกฎเกณฑ์อะไร เออกฎหมายเขาว่าอย่างนั้นธรรมะเขาว่าอย่างนั้นพระวินัยว่าอย่างนั้น ไม่ใช่เราว่าอย่างนั้นเราจะต้องเป็นอย่างนั้นเราเป็นใครอ่ะ มาชี้ผิดชี้ถูกอะไรได้เนี่ย อันนี้คือเราไม่เข้าใจอรรถะโดยเนื้อหาโดยสาระเนี่ย ทำให้สิ่งที่นำเสนอกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีน้ำหนักไปโดยธรรมชาติของมัน เพราะไปให้ความสำคัญกับไอ้ตัวตนตัวตนของของบุคคลแต่ละคน ธรรมะปฏิสัมภิทายานท่านฟังนึกออกนะฮะเช่นเช่นในสัพปริสธรรมนี่อัฏฐะไอ อัฏฐัญญูอัต อัตตัญญูธัมมัญญูนี่อัฏฐัญญูธัมมัญญูนี่เนี่ยอย่างเงี้ย มันเป็นความเข้มข้นเฉยๆมันอยู่ในที่ต่างๆอยู่ในปฏิสัมภิทาอยู่ในที่ต่างๆเยอะเลย แม้แม้แต่การศึกษาการสวดที่เราทำมาตอนเช้านะสัตถังสัพยัญเจเกวละปริปุณังบริสุทธังพรหมจริยังประกาศเสสิมันก็คือเงี้ย คือแตกฉานสมบูรณ์ด้วยอรรถะและพยัญชนะ ผลแตกฉานในธรรมะ ธรรมะเช่นสมมติว่า เราจะพูดถึงเรื่องสติ เราจะพูดถึงหิริเราพูดถึงโอตตัปปะอย่างเงี้ยเราแตกฉานในธรรมะว่าหิริเนี่ยมันมีลักษณะเป็นยังไงมันเกิดขึ้นได้ยังไง หิริก็คือ ความละอายต่อบาปความรังเกียจบาปขยะแขยงต่อบาป กั้นจิตจากบาป แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไง มันเกิดขึ้นโดย อาศัย ชาติสกุล ที่เราเกิดมาอาศัย การศึกษาอาศัยวุฒิภาวะของเราที่เจริญขึ้นอาศัยจิตใจที่เข้มแข็งกล้าหาญ ก็เป็นมโนธรรมภายในใจของมนุษย์ เราก็สามารถจะอธิบายได้สติเป็นยังไงนะความประมาทเป็นยังไงอะไรต่ออะไรเนี่ยจะอธิบายธรรมะเหล่านั้นได้แล้วก็ไม่ต้องไปติดใจเรื่องบูรณาการหรือไม่บูรณาการคือเขาบูรณาการเขาเองโดยธรรมชาติอยู่แล้ว ถ้าฟังอะไร ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไปบุญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี